ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยเหรอโอ้ยตกใจหมดเลย
คุณอ้อเราเป็นอันนี้
อ้อต้อง
เนี่ย
เอ้ย อ้อรู้อ้อรู้อ้อรู้ไม่อ้อรู้ไม่ต้องทำโอ๊ยไม่ทันแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวอ้อจะสอนเดี๋ยวอ้อจะสอนโดดพุ่มไม้มามา
คุณอ้อเรา
ที่อ้อเห็นคุณต่อโดดเข้าไปอ่ะ อุ้ย เนี่ยอ้อโดดเข้าพุ่มเนี่ยค่ะ
แล้วคุณคุณอ้อก็เห็นใช่ไหม
โดดได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่แล้วคุณต่อก็เดินมาปาด น้องเค้กตรงเอ้ยน้องน้องน้องเจ้ากิ่งตรง
ตรงนี้นี่เอง
เอ๊ะปัดปัดอะไรนะ
นี้
อืมอืม
ปาดปาดเจ้ากิ่ง ไม่ไม่อันเก่าอันเก่า น่าสิ เอ้า
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
อะไรอ่ะ
อ่ะคืออะไรอ่ะงั้นคุณอ้อเราไปให้พี่นามิแอบตรงนี้เราไปอยู่ในห้องน้ำรอกันเถอะ
Okay.
เฮ้ย
ไม่มีใครรู้เอ้าเอ้าน้อง
NamiFia
เอ้าออกมาแล้วเหรอคะ
ขอใส่ข้อหน่อยเร็ว
มาแล้วอ่ะเรา
ขอใส่ข้อหน่อย
มาตรงนั้นมันเงียบมากเลยคุณอ้อเราเปลี่ยนไปตรงนู้นแทนเนี่ยเดี๋ยวเราไปแถวนู้นของเรา
ใส่ข้อหน่อยเร็ว NamiFia ใส่ข้อหน่อย
น่ากลัว เติงเป็นมือปืนเหรอ
ใส่ข้อหน่อย
มึงเป็นใช่ปะ
ใส่ข้อหน่อยเร็ว อุ๊ย
อุ้ยหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
อุ๊ยไปดูที่เกิดเหตุไปดูที่เกิดเหตุเร็ว
หน้าบ้าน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 
ไปดูที่อ้า
เอ้าเอ้า
คน report หรือเปล่า
เราเจอศพตัวสีขาว
อีตัว report
เธอเป็นคน report เองหรือเปล่า
ก็ใช่ไงกด report
ไม่ใช่เออเออว่ะ มึงเป็นคนฆ่าเอง
<laughs> ก็ใช่ไง ก็กด report อยู่นี่ไง
มึงเป็นคนฆ่าเองหรือเปล่า
โอ้ยกินน้ำน้ำจะพุ่ง
ไม่อันนี้เห็นศพเลยนะ
ไม่เพราะว่ากูนามิคุณอ้อเค้กอยู่ด้วยกันเมื่อกี้
แต่กัปตันไม่ได้อยู่กับเรานะ
เออ
คุณต่อเจอศพที่ไหนนะ
คุณเจด้วย
มันเจอเร็วมากเลยนะ
ตรงหน้าตู้อ่ะ
มึงคิดดูระยะเวลากับการที่โคมไฟหล่นปุ๊บ
หน้าตู้ไหน
ตู้ตรงข้างห้องน้ำอ่ะ
โอ้โห
โอ้ไม่
คนละที่กับโคมไฟเลย
โอ้โหคุณนามิไม่น่าเลย
ไม่ น่าเลยใช่ไหม เนี่ยเอาชิบหายแล้วเดี๋ยวชิบหายละชิบหายแล้วทุกคน
เอาแล้วนามิ
พี่น่าจะซ่อนโอ้โห
ที่มันเป็นตู้ตู้อยู่
บอกแล้วเดี๋ยว
รีบบท
ตรงข้างห้องน้ำอ่ะ
กัปตันนะคะสงสัยกัปตันว่ะบทไปก่อน
ทำไมอ่ะ กูหวัดดีต่อ
เอาละเดี๋ยวเขาก็งอน
ชิบชิหายอะไร
แสดงว่านามีมัน
เอ้ยไม่ต้อง
นามิเป็น
แอบอยู่ในตู้
พูดอีต่อเดี๋ยวกูโดนยิงกูกูโดนยิงนะไอ้เชี่ยกูโดน
เป็นเป็นสายลับปะเนี่ย
ทุกคนยิงนามิเลยค่ะ
ยิงนะ กูกู
ใครเป็นสายสายลับยิงนามิเนี่ย
กูโดนยิงนะ
เปี้ยง
ไม่มีไม่มีแน่นอนไม่มี
ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนอะไรวะเนี่ยสิ่งแปลก
เดินวงแบบนี้
ๆ
อ้าวไม่ใช่ไปกัปตันโดนมา
ไม่ชนะอีกเหรอ
ทำไมกัปตันหลุดอ่ะ ใครเขาทำกัปตันวะแค่สงสัยก็โดนแล้วไอ้ต่อกูไว้ใจ
แล้วถ้าไม่ชนะแสดงว่ากัปตันไม่ใช่ดิ
ใครไปโหวตกัปตันนะกูก็แค่โหวตไปเฉยๆอ่ะ มึงแน่เลย มึงใช่ไหม
หนูไม่ได้ไป
อะไร น่ากลัวนามิ
พี่พี่นามิไม่ได้ไปแอบตู้เหรอ
ตู้เดิมเหรอเขาเขาเขานี้เขากลัวพี่ว่าไปพุ่มดีกว่าปะ
ไปพุ่มไหม แต่แต่พอ เดี๋ยวส่งให้ถึงที่เดี๋ยวอ้อยืนรอตรงนี้
คุณโอ้เราต้องแอบเราต้องแอบ
ไม่ไม่เธอไปเธอไปเดี๋ยวเรายืนรอตรงนี้เอง
โอเค
เราจะเสียสละ
<laughs> ขบวนการอะไรครับเนี่ยคุณอ้อได้ยินเสียงเราปะไม่น่าเนาะ ได้ยินเนาะ
ได้ยินค่ะ
อ๋อเราต้องเงียบเงียบไว้ใช่ไหม
ได้ยินได้ยิน
โอเคอะ
ตอนนั้นตอนนั้นที่ เห็นคุณต่อกับเจ้ากิ่งเดินมาอ้อเลยพยายามเงียบสุดเลยเลย
คุณอ้อเหมือนคุณคุยกับกองพืชอะ
รอช่วยด้วย
ทำไมคะ
วันนี้NamiFia อยู่นี่เหรอ
ไม่ได้อยู่
รู้ได้ไงอ่ะ
<laughs>
จะตอบทำไมเรา
รู้ได้ไงอ่ะ
จะตอบทำไมเรา
อะไรกัน
โอ้ ย
ก็มายืนกันอยู่ตรงนี้มันก็น่าจะอยู่อย่างนี้แหละไม่เป็นสายลับเปล่าเราอะ
ไม่ใช
ทุกคนอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยว่อ้อไปเดินลอกอะ
<laughs> ขอร้อง ไม่เอาอะ
ไหนเปีย
อะไร
ไหนเปีย
อะไร
ทำไรอะ
ขอร้องมึงไปทำอะไรก็ไป
<laughs>
สงสารนะ
มันแวะมาทักกัน
เขารู้กันหมดแล้วอ่ะ
<laughs>
นั่นสิ
ดีนะรอบนี้ไม่น่าจะมีคนคนนั้น
หนูว่าไม่มีใครฆ่านอกบ้านหรอกหนูว่าฆ่าในบ้าน
ตามเจอ
งั้นพี่ออกอะนะ
ในที่ซ่อนไหม
ไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไป
อุ้ย
อุ้ยปิดประตู
อุ้ย
เนี่ยเนี่ยเราอยู่กันอย่างเงี้ยคือถ้า
แต่เตยไม่ค่อยอยู่กับเราเลยนะ
ดับไฟ
อุ้ยมีคนตายแน่นอนอ่ะดับไฟอ่ะ
ใครใคร เค้กมองไม่เห็นเหรอ
อุ้ยนี่ไงอุ้ยหน้าตู้
อุ้ยนี่ไง
นี่ไง
นี้อีกแล้ว
คุณเจปะ
พี่หนูบอกแล้วว่าอย่าย้าย
เอ้า
ไม่พี่ต่อคุณเจ
เมื่อกี้คุณเจวิ่งผ่านไปใช่
ใช่ เพราะว่าน้องเค้กกับคุณอ้อเขา
เมื่อกี้ประตูปิดโดนขังอยู่อ่ะ
คุณเจ
คุณเจเหรอ
เพราะว่าคุณเจไม่ได้วิ่งออกไปที่บ่อตกปลากับเรา
ใช่
ใช่ไหม
แล้วเขาก็วิ่งเลยขึ้นไป
เหรอ งั้นงั้นคุณเจก่อนแล้วคุณต่อ เดี๋ยวเราไม่อยากออกความเห็นนะเดี๋ยวผีก็สาบอีก
ได้ เอาคุณเจก่อน
คุณอ้อคุณอ้อไม่ได้หลอกใช่ไหมไม่ใช่เนียนมาตั้งแต่ต้นใช่ไหม
ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกไม่ได้หลอก
นี่ดูเสียงหัวเราะเขาดิ
หัวเราะไหมอ่ะ
มีใครขำ
หัวเราะไหมอ่ะ
คุณอ้อไง
ไม่ใช่
มึงอีต่อ มึงใช่ไหม
ไม่ใช่กู
พี่
คุณต่อแล้วแหละเดี๋ยวอ้อไป
พี่ต่อหนูว่าพี่
ไม่ใช่กู
กดก่อนเดี๋ยวอ้อไปกด
ไม่ใช่
มึงอ่ะ
ไม่ใช่
เมื่อกี้มึงยืนเฉย่
ไม่ใช
อ่ะนี่ไง
เดี๋ยวอะไร เพื่อนนี่อุ๊ย เห็นไหม
ยังไง
ไหน
ว่าแล้วว่า ว่า
กูบอกเห็นไหม
ว่า
กูบอกแล้วว่า
อะไรอ่ะ
อีต่อมึงฆ่าเอง report เองหรือเปล่า
เอา
เออ
เอา เอา
เราไปอยู่ใกล้มันเองอะ
เราบทแล้วเก็บแบบออกด้วย
โอ๊ย
ถึงอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ไม่น้องเค้กน้องเค้กขอโทษขอโทษกดผิดกดผิดมันต้องกดอะไรอ่ะ
ยิงกันตายเหรอตรงนั้นนะ
ใช่อ้อเป็นนายอำเภอแล้วอ้อกด spacebar แล้วน้องเค้กก็คอขาดเลย
โอ้คุณอ้อ
ต่อเก่งมากเก่งมาก
คุณอ้อมันจะถึงอยู่แล้ว
โอ้ตาย
กด
อ่
ตายตายตาย
ผิดนะ
ะ
อ้อนึกว่ากด spacebar ให้มัน
โอ้
แล้วมันเดินอ้อม
กดกระดิ่งอ่ะ
มันสามารถชนะได้แล้วคุณอ้อ
ไปฆ่าเตยอ่ะนะ
ไม่เดินตามตูดมัน
เซ็งเหรอ
แล้วทำไม
ฆ่ามันก็
โอ้โ
คุณนามิ
เข้าตู้
ห
ไม่ตามมา
แล้วกูอ่ะ
คุณนามีวิ่งช้าไปนิดนึงคุณนามีกำลังเลี้ยวโค้งมาแต่โดนปาดก่อน
ที่
โอ้ยคุณนาม
ที่กูไปหิยุดอยู่ตรงตู้อ่ะ กูหวังว่า NamiFia จะแอบอยู่ในตู้เว้ย
ไม่ใช่
มันไม่ได้อยู่ในตู้
มันรู้อีต่อมันรู้ว่ากูอยู่ในพุ่ม
ไม่อยู่
แม่งเสือกไม่อยู่ในตู้แล้วกูก็งง
เขาเขาหลังพี่อยู่ตรงนั้นนะ